ราคาผักวันนี้
วันที่ 4 เมษายน 2568
อ้างอิงจากแอปเจ๊แป๊ด ตลาดศรีเมือง ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไท ราคาส่งตั้งแต่ 20 กิโลขึ้นไป
กระชายกิโลกรัมละ 56 บาท กระเจี๊ยบกิโลกรัมละ 55 บาท กระเทียมจีนหัวกิโลกรัมละ 95 บาท กระเทียมแกะกิโลกรัมละ 105 บาท กระเทียมใหญ่จีนกีบกิโลกรัมละ 85 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 5 บาท กระเทียมไทยกิโลกรัมละ 135 บาท กรีนคอสกิโลกรัมละ 56 บาท กรีนโอ๊กกิโลกรัมละ 100 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 35 บาท กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 25 บาท
กวางตุ้งไต้หวันกิโลกรัมละ 65 บาท กะหล่ำดอกนอกกิโลกรัมละ 49 บาท กะหล่ำดอกไทยกิโลกรัมละ 51 บาท กะหล่ำปลีนอกกิโลกรัมละ 25 บาท กะหล่ำปลีไทยกิโลกรัมละ 25 บาท กะหล่ำม่วงกิโลกรัมละ 49 บาท กะเพรากิโลกรัมละ 40 บาท กุยช่ายขาวกิโลกรัมละ 160 บาท ขมิ้นขาวปอกเปลือกกิโลกรัมละ 55 บาท ขมิ้นเหลืองกิโลกรัมละ 70 บาท
ข้าวโพดหวานปอกเปลือกกิโลกรัมละ 34 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 45 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 65 บาท ข่าเหลืองกิโลกรัมละ 70 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 50 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 45 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 45 บาท ขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 70 บาท คะน้ากิโลกรัมละ 44 บาท คะน้ายกถุงไม่ตัดแต่ง 5 กิโล 200 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 110 บาท ชะอมกิโลกรัมละ 95 บาท ซุกินีกิโลกรัมละ 75 บาท ดอกไชกิโลกรัมละ 199 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 63 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 46 บาท ต้นกระเทียมกิโลกรัมละ 180 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 100 บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ 35 บาท
ตำลึงเด็ดกิโลกรัมละ 65 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 22 บาท ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 150 บาท ถั่วลันเตากิโลกรัมละ 160 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 100 บาท ถั่วแขกกิโลกรัมละ 56 บาท น้ำเต้ากิโลกรัมละ 30 บาท บรอกโคลีกิโลกรัมละ 50 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 58 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 55 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 36 บาท บีทรูทกิโลกรัมละ 80 บาท ปวยเล้งกิโลกรัมละ 95 บาท ผักกระเฉดกิโลกรัมละ 28 บาท ผักกาดขาวใบอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดขาวใบแข็งกิโลกรัมละ 19 บาท ผักกาดหอมจีนกิโลกรัมละ 65 บาท ผักกาดหอมไทยกิโลกรัมละ 100 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 64 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 125 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 75 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 90 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 35 บาท ผักบุ้งจีนยกถุงไม่ตัดแต่ง 5 กิโล 160 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 25 บาท ผักบุ้งเย็นตาโฟกิโลกรัมละ 14 บาท ผักแพวกิโลกรัมละ 25 บาท พริกขี้หนูสวนหอมเชียงใหม่กิโลกรัมละ 78 บาท พริกขี้หนูสวนเล็กกิโลกรัมละ 150 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 43 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกซอยผสมจินดาแดงเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท พริกมันเขียว 45 บาท พริกมันเหลืองกิโลกรัมละ 117 บาท พริกมันแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยักษ์เขียวกิโลกรัมละ 104 บาท พริกยักษ์เหลืองกิโลกรัมละ 104 บาท พริกยักษ์แดงกิโลกรัมละ 104 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 75 บาท
พริกหยวกกิโลกรัมละ 53 บาท พาสเล่ย์กิโลกรัมละ 140 บาท ฟักทองกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักแก่กิโลกรัมละ 30 บาท มะกรูดกิโลกรัมละ 60 บาท มะขามเปียกฝักกิโลกรัมละ 140 บาท มะนาวแป้นใหญ่กิโลกรัมละ 95 บาท มะพร้าวน้ำหอมกิโลกรัมละ 450 บาท มะม่วงเปรี้ยวกิโลกรัมละ 25 บาท
มะระขี้นกกิโลกรัมละ 28 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 40 บาท มะระจีนยกถุงไม่ตัดแต่ง 5 กิโล 180 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 17 บาท มะละกอดิบยกถุง 10 กิโล 115 บาท มะเขือพวงกิโลกรัมละ 37 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศท้อกิโลกรัมละ 34 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 55 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือเปราะขาวกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเปราะตอร์ปิโดกิโลกรัมละ 60 บาท มะเขือเปราะม่วงกิโลกรัมละ 45 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 60 บาท มันฝรั่งกิโลกรัมละ 45 บาท มันม่วงกิโลกรัมละ 40 บาท ยอดคะน้ากิโลกรัมละ 52 บาท ยอดฟักแม้วกิโลกรัมละ 85 บาท ยอดมะพร้าวกิโลกรัมละ 60 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 110 บาท สับปะรดราคากิโลกรัมละ 32 บาท สายบัวกิโลกรัมละ 150 บาท สะระแหน่กิโลกรัมละ 100 บาท หอมแขกกิโลกรัมละ 50 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 50 บาท หอมใหญ่กิโลกรัมละ 36 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 25 บาท หัวไชเท้าหัวตัดกิโลกรัมละ 15 บาท เครื่องต้มยำกิโลกรัมละ 30 บาท เผือกกิโลกรัมละ 45 บาท เม็ดกระถินสดกิโลกรัมละ 130 บาท เรดโอ๊คกิโลกรัมละ 100 บาท เลมอนกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดจือขาวกิโลกรัมละ 105 บาท เห็ดจือดำกิโลกรัมละ 91 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 110 บาท เห็ดฟางกิโลกรัมละ 190 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 220 บาท เห็ดหูหนูดำกิโลกรัมละ 54 บาท เห็ดเข็มทองเกรดเอกิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดออรินจิเล็กกิโลกรัมละ 90 บาท เห็ดออรินจิใหญ่กิโลกรัมละ 72 บาท ขแหนงกิโลกรัมละ 100 บาท แครอทกิโลกรัมละ 28 บาท แตงกวากิโลกรัมละ 28 บาท แตงกวาญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 80 บาท แตงล้านกิโลกรัมละ 25 บาท แตงล้านยกถุงไม่ตัดแต่ง 10 กิโล 205 บาท แตงโมราคาลูกละ 100 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 35 บาท แรดิชกิโลกรัมละ 80 บาท โหระพากิโลกรัมละ 36 บาท ใบกุยช่ายกิโลกรัมละ 65 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 70 บาท ใบเตยกิโลกรัมละ 25 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 56 บาท ไหลบัวกิโลกรัมละ 130 บาท
ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากๆ ครับ